สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับ แบงค์ ยี่สิบบาท แบบสิบสอง นะครับ แบงค์ ยี่สิบบาท แบบสิบสอง นี้นะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวนะ เดี๋ยวเท้าความในเรื่องแบบที่สิบสองก่อน แบบที่สิบสองเนี่ยถือว่าเป็นธนบัตรที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อมุ่งเน้นนะครับ เผยแพร่เกียรติคุณนะครับของพระบู ของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริราธิราชเจ้านะครับที่ได้รับถวายพระราชสมัญญาภิไธยนะครับมหาราชนะโดยมีการโดยมีการเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับของพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการเทิดพระเกียรตินะครับมาไว้เป็นภาพประธานด้านหลังนะครับภาพประธานด้านหลังอย่างแบบที่หนึ่งเอ้ยพูดผิด อย่างธนบัตรสิบบาทนะครับแบบที่สิบสองเนี่ยจะมีการเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระราชวังดุสิตนะครับ ของแบบที่ยี่สิบนะครับก็จะมีการเชิญพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับณสวนสาธารณะทุ่งนาเชยจังหวัดจันทบุรีนี่นะครับโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับธนบัตรยี่สิบบาทหรือแบงค์ยี่สิบบาทนะครับที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยได้จับจ่ายนะครับได้ใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับในช่วงยุคหนึ่งนะครับในช่วงเวลาหนึ่งธนบัตรนี้นะครับมีขนาดนะครับ เจ็ดจุดสอง เซนติเมตรนะครับคูณ สิบสาม สิบสาม เซนติเมตร สิบสาม แปดสิบ สิบสามจุดแปด เซนติเมตรนะครับธนบัตรใบนี้มีการประกาศออกใช้นะครับวันที่สองพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับวันที่ออกใช้จริงนะครับวันลงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับพ.ศ. เดียวกัน ธนบัตรนี้นะครับภาพประธานด้านหน้าของธนบัตรนะครับเบื้องขวานะครับเบื้องขวาตรงนี้เบื้องขวาบริเวณตรงนี้ครับเบื้องขวาจะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่เก้าทรงเครื่องแบบจอมทัพนะครับพิมพ์ด้วยสีเขียวด้านซ้ายนะครับประกอบด้วยลายประดิษฐ์สีเขียวนะครับนี่คือลายลายลายประดิษฐ์สีเขียว ใต้พระบรม ใต้พระบรมฉายาสาธิลักษณ์ สาธิสลักษณ์นะครับขอโทษที มีหมวดอักษรนะครับ แล้วก็แล้วก็เลขหมายไทยสีดำอยู่บนลายเส้นสีเหลืองอมเขียวนะอันนี้จะเป็นลายเส้นสีเหลืองอมเขียวเห็นไหมครับอยู่ด้านหลังของหมายเลขนะครับ ขวาสุดมุมล่างมีเลขบอกราคาเป็นเลขอาราบิกนี่เลขอาราบิกบนสุดนะครับ มาบน บนสุด บนบนสุดนะครับ ด้านขวา เป็นเลขไทยนะอันนี้ก็มีเลขอาราบิกด้วย แล้วก็ตรงกลาง ไม่กลางมากนักนะครับตรงนี้จะเป็นยี่สิบบาทไทย นะครับ เบื้องซ้ายมุมบนนะครับมีรูป มีรูปพระครุฑพานะครับสีเขียวขนปีกชั้นนอกสีม่วง นะครับเห็นไหมจะเป็นลวดลายสีม่วง ขนปีกสีม่วงนะครับ ถัดเข้ามามีหมวดอักษรโรมันนะครับ แล้วก็ เลข หมายเลขอาราบิกสีดำทับอยู่นะครับบนลายเส้น นะ ใต้ครุฑพานะครับใต้คุดใต้พระใต้รูปพระครุฑพานะครับ จะมีลายน้ำนะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับเดี๋ยว ผมจะส่องให้ดู ลายน้ำนี้ต้องส่องกับแสงนีออนนะครับส่องให้ดู ส่องกับแสงนีออนหรือแสงอาทิตย์นะครับแสงแดดแสงสว่าง จะพบลายน้ำลายน้ำเนี่ยบ่งบอก ได้ระดับหนึ่งว่าเป็นธนบัตรแท้นะครับธนบัตรจริงนะบางครั้งเนี่ย ธนบัตรปลอมไม่สามารถที่จะปลอมแปลงลายน้ำได้นะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีการสังเกต นะครับว่าธนบัตรไหนแท้หรือจริงก็ จะยกส่องเบื้องต้นก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้เทคโนโลยีการปลอมแปลงธนบัตรพวกนี้ ไปถึงไหนแล้วนะ นะครับ ตอน กลางของธนบัตรนะครับมีคำว่ารัฐบาลไทยนะแล้วก็มี ข้อความเล็ก ข้อความนะครับธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายมียี่สิบบาทแล้วก็มีลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะ ซึ่งบางบางธนบัตรบางแบงก์ลายเซ็นจะต่างกันนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่า เรียกว่าผลิตมา ผลิตออกมาเนี่ยนะครับในช่วงไหนนะครับ โอเค ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับกลาง ธนบัตร กลางธนบัตรนะครับมีภาพพระบรม พระบรมรูปนะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ จำลองจากพระบรมราชุน ราชานุสาวรีย์นะครับณสวนสาธารณะทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี นะครับถัด ถัด ไป ทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวา จะมีคำว่าอีกทางด้านขวาตรงนี้นะครับจะมีคำว่า ชัดก่อนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับพศสองพัน สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถึงสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับ ด้านซ้ายจะเป็นรูปนะครับด้านซ้ายจะเป็นรูปภาพทิวทัศน์ฝั่งทะเลพิมพ์ด้วยสีฟ้าสีส้มนะครับสีฟ้าอมม่วง ด้านขวามีลายประดิษฐ์นะครับสีฟ้า อมสีฟ้าและเหลือง นะครับ มุมบนเบื้องขวามีรูปพระครุฑพานะครับสีม่วงนี่ครุฑพาสีม่วงพระครุฑพระครุฑพา สีม่วงนะครับต่อด้วย ลายประดิษฐ์สีน้ำตาลนะครับ นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นลายน้ำพระบรม ลายน้ำพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับตรงนี้เป็นลายน้ำ นี่จะส่องเห็น นะครับ มี ด้านบนซ้ายมือนะครับ มีคำว่ายี่สิบบาทเป็นเลขไทยนะครับด้านล่างหลุดสุด นะครับเป็นเลขอาหรับิกยี่สิบบาท จะเห็นว่าธนบัตรลวดลายค่อนข้างงดงามนะครับวิจิตรเลยล่ะ เนื้อกระดาษนะครับ เป็นสีขาว เนื้อกระดาษเป็น สีขาว โอเค นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลด้วยจากเว็บไซต์ บอท ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรก็สามารถสืบค้นได้นะครับที่เว็บไซต์นี้หรือมาฟังได้ที่คลิปนี้นะครับ ซึ่งจะพูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับธนบัตรไทยนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรต่างๆธนบัตร นี้นะครับสำหรับราคาบางท่านอาจจะอยากจะสอบถามว่าราคา เป็นอย่างไรราคาเท่าไหร่เอ่ยนะครับ ธนบัตรนะครับ แบบยี่สิบบาทนะครับแบบสิบสองนี้ราคาประมาณนะครับราคาสำหรับนักสะสมนะ บางท่านอยากสะสมแล้วก็อยากจะ เรียกว่าซื้อมาเพื่อเก็บ เอาไว้ ราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไปจน อาจจะถึงหลัก ร้อยไปปลายนะครับ เกือบจะถึงหลักพันได้ นะครับ นี่ราคา ซึ่ง พอออกคลิปนี้ไปเนี่ยราคา คือไม่มีคือเรื่องของธนบัตรเนี่ยราคาเป็น เรียกว่าไม่สามารถที่จะระบุได้อย่างชัดเจนว่าราคาเท่านี้เท่านี้นะครับมันขึ้นอยู่กับเรื่องของความพึงพอใจนะครับและความชื่นชอบนะครับ